An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wondered where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, we're holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love.
จริงๆเลยเนาะน้องแอน
Try to reach.
ค่ะแล้วก็ร้านนะสวยสวย
เนาะแล้ว โอ้ ค่ะนะคะแล้วก็มาเจอกับเจ้าของร้าน
ค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
คุณแอมสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่เอสวัสดีค่ะ
โอ้เข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าชอบชอบมากน่ารักจริงๆแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
สมกับเป็นร้านเบเกอรี่ที่แบบว่าทำให้เรามีความรู้สึกว่านอกจากการทานแบบอร่อยแล้วเนี่ยก็ยังได้ความอบอุ่นแล้วก็ได้ความสุขของหัวใจไปด้วยแต่ถามนิดหนึ่งว่าทำไมถึงจะมาทำเบเกอรี่ล่ะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าความตั้งใจเดิมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดร้านขายจริงๆตั้งใจทำเพื่อให้เด็กๆเพราะครูแอมเองมีเนอร์เซอรี่อะค่ะตั้งใจทำให้เด็กๆในเนอร์เซอรี่ทานเพราะว่าถ้าเราไปซื้อเราก็กลัวว่าจะมีพวกสารกันบูดอะไรพวกเนี้ยสารกันบูดกันราแล้วเด็กยังเล็กเราทำเองดีกว่าปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ้าว
ค่ะทำวันต่อวันก็เลยไปเรียนแล้วก็มาทำปรากฏพอเริ่มทำก็จะเริ่มแจกเพื่อนแจกญาติๆก็มีเสียงตอบรับว่าอุ๊ยอย่างนี้น่าทำขายเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มขยับทีละนิดทีละนิดจนมาเป็นที่มาของร้านเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ อือฮึ อือฮึแต่ถ้าเกิดถ้าถ้าจำได้รู้สึกตอนนั้นจะมีอยู่ตรงทางอ่าตลาดชุกโดด้วย
ค่ะใช่ค่ะอันนั้นเป็นร้านแรกก็คือร้านนั้นอ่าไม่มีที่นั่งแต่เป็นร้านเล็กๆอะค่ะแต่ก็มีลูก่ค้า
ค่ะ อืมค่ะใช
ลูกค้าอยากนั่งทานที่ร้านแล้วก็ปัญหาหนึ่งก็คือไม่มีที่จอดรถเลยเพราะว่าเป็นทางเข้าตลาดมันค่อนข้างจอแจ
อืม อือฮึ อือฮึ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะตรงไหนดีนะที่ว่าเราก็ดูเนสซอรี่เราได้ด้วยแล้วเราก็มีที่จอดรถให้ลูกค้ามีที่นั่งไว้บริการลูกค้าก็มองว่าตรงนี้แหละน่าจะเหมาะก็เลยเป็นที่มาของร้านเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นตกแต่งสไตล์วินเทจนะคะแบบนี้มีอะไรผูกพันกับ
ค่ะ ค่ะ
กับวินเทจหรือเปล่าคะ
จริงๆเราชอบอะค่ะชอบ ความหวานเล็กๆน้อยๆอ่ามีอะไรตกแต่งนิดๆดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยชอบก็เลยแบบ
อืม อือฮึ แสดงว่าเป็นผู้หญิงหวานเนาะ
แล้วโรแมนติกด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วนอกจากเอ่อเรื่องของเค้กอร่อยอร่อยกับกาแฟเนี่ยก็ยังมีบริการในเรื่องของอะไรอีกคะ
ค่ะ ค่ะเราก็จะมีอาหารเน้นเป็นที่อาหารกลางวันนะคะอาหารอาหารจานเดียวอะไรเงี้ยแบบเอ่อมาจากออฟฟิศมีเวลาน้อยๆมาถึงก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ
ค่ะ อื มแต่หมายว่าถ้าทานทานสองจานนี้ไม่ได้นะแอร์เพราะเน้นอาหารจานเดียว
ไม่ก็คือทานอาหารเสร็จแล้วก็ยังมีเบเกอรี่ยังมีกาแฟหลังอาหาร
แล้วใช่ค่ะ
อย่างละจานไง
อีกก็
ค่ะ
อย่าอย่ามากกว่านั้นนะเดี๋ยวอ้วน
ใช่อย่างละหนึ่ง <laughs> ก็เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบทุกเรื่องเลยนะคะ
แล้ว ค่ะใช่ค่ะพอทานข้าวเสร็จก็ต่อด้วยของหวานดื่มกาแฟกลับไปทำงานได้เลย
ค่ะ
อือหือแต่เห็นบอกว่ามีเรื่องของการรับเบเกอรี่ที่สมมติว่าคนต้องการสั่งเยอะๆนี่ก็รับด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆก็รับด้วยค่ะเออก็จะมีจัดเลี้ยงจัดเบรกเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็จะมาสั่งขนมปังนุ่มๆแยมโลหอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอื ม
โอ้แต่เคยชิมไหมคะขนมปังร้านนี้
เคยค่ะ
เนื้อนุ่มมากค่ะ
เคยชิมตั้งแต่ตอนอยู่ชูการ์โดนะคะเพราะแอบไปซื้อหลายรอบ
ค่ะ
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 เนื้อนุ่มมากดิฉันยังติดใจวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อขนมปังไปฝากคนที่บ้านเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงค่ะแปดโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ อื
ค่ะ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
มนะคะ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะเห็นบอกว่าวันนี้นอกจากครูแอมจะมาให้เราชิมแล้วเนี่ยน้องแอร์
ค่ะ
ยังมีเมนูก้นครัว
ค่ะ
มานำเสนอด้วยเป็นอะไรคะ
วันนี้ตัวนี้เลยค่ะเคฟเค้กค่ะ
เออกำลังกำลังน่าสนใจอยู่เลยนะเพราะว่าทำไมเค้กถึงมีเป็นพันชั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยนี่แล้วช่วงเนี้ยนะกำลังดังมาก
นี่
ค่ะ
นะคะเมนูนี้เนาะ
ค่ะขอ
ชิมเป็นไงคะ
อืมซอสอร่อยอ่ะ
ค่ะอันนี้
อยากให้ลองชิมอ่ะ
ซอสช็อกโกแลต
ไม่ไม่อยากให้ลองชิมนี้ก่อน ชิมก่อน
อันนี้สูตรของที่ร้านสตรอเบอรี่สดเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อืมรสชาติ
จะครบทุกรสแล้วหอม
หวานซ่อนเปรี้ยว
อืมนะคะแล้วก็ไม่หวานมากแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เออต้องบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่แท้ๆเลยนะคะบางทีเราหาทานเงี้ยค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ ตอนนี้อยากจะทราบแล้วว่าทำยังไง
จริงๆก็ไม่ยากนะคะ
เปิดเผยหรือเปล่าคะ
ยากไหมยากไหม
ว้าไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมถ้าไม่ยากเดี๋ยวให้น้องแอร์ไปเรียนนี่นี่คนนี้เลยชอบเบเกอรี่
ค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะพี่แอร์
ค่ะ
อืม
ไปชมกันค่ะ
An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wondered where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, we're holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams will take me Where the skies are blue to see you once again, my love. I try to read, I go to work, I'm laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking. I wonder how, I wonder why, I wondered where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, we're holding on forever, reaching for the love that seems so far.
ครูแอมค่ะโอ้โหวันนี้ข้างด้านนอก
ค่ะ
So I
ร้านเนี่ยอากาศดีมากๆเลยวันนี้จะมาสาธิตอะไรให้เราชมกัน
ค่ะ วันนี้เราเตรียมเครปเค้กค่ะเครปเค้กเครปเค้กจะเป็นเค้กที่เป็นชั้นๆมีแป้งเค้กเรียงเป็นชั้นๆถี่ๆละเอียดละเอียดแล้วก็แทรกด้วยเนื้อครีมนุ่มๆทางร้านจะเสิร์ฟพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่หรือเลือกได้เป็นซอสช็อกโกแลตรับรองว่าถ้าใครได้ทานต้องติดใจแน่ๆค่ะ
อืม อืมเอาละค่ะ วันนี้อยากจะทราบจริงๆเลยว่าเครปเค้กที่ว่าเนี่ยนะคะทำยังไงเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนจะทำเราต้องมาดูที่ส่วนผสมกันก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมแรกเลยเราเริ่มกันที่แป้งเค้กค่ะแป้งเค้กนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ
แป้งเค้กนะคะ อืมค่ะ
แล้วก็อันนี้คือน้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืชนะ
แล้วก็ส่วนประกอบต่อไปไข่ไก่ค่ะ
นี่คือไข่ไก่นะคะอันนี้คือ
น้ำเปล่าค่ะ
แล้วด้านนี้ล่ะคะ
นมสดค่ะ
นมสดนะคะ
ค่ะเริ่มเลยไหมคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็อุปกรณ์ที่ทุกบ้านน่าจะมีกันอ่าโถผสมค่ะแล้วก็ตะกร้อมือค่ะค่ะ
เริ่มต้นด้วย
เริ่มต้นที่ค่ะเริ่มต้นด้วยแป้งนะคะ
ค่ะ เอาแป้งใส่
ใส่แป้งลงไปค่ะ
โอเคตามด้วย
ค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ใช้เจ้าตะกร้อมือค่ะผสมเขาให้เข้ากันค่ะ
ค่ะจะทราบได้ยังไงคะว่าว่าเราผสมขนาดไหนให้เข้ากัน
ค่ะพอประมาณค่ะพอเรียกว่าทั่วๆเดี๋ยวเขาจะมีน้ำไปอีกทีหนึ่งก็จะเข้ากันแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นเทคนิคค่ะ
ค่ะ
ทำให้ตรงกลางมีรูนิดนึง
อืม
ค่ะ มีช่องว่างนิดนึงค่ะเพื่อเราจะใส่ไข่ไปทีละฟอง
อ๋อค่ะมาพี่ช่วย
ค่ะไข่ไก่เราจะต้องใส่ทีละฟองเพื่อเทสดูว่ามีไข่เสียหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าใส่ไปทั้งหมดก็ส่วนผสมทั้งหมดก็จะเสียด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เราไม่ใช้แล้วใส่ตรงนี้ได้ค่ะอ่าพี่แอร์เชิญเลยค่ะตรงกลางค่ะ
เทเลยไหมคะ ค่ะ
เราจะเริ่มผสมกันโดยวงเล็กๆเพื่อให้แป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ
ค่ะ
วงเล็กๆค่ะทั้งหมดเลยค่ะพี่แอร์ตอกแล้วก็ใส่ได้ทั้งหมดเลยค่ะค่ะ
ใส่ทั้งหมดเลยไหมคะ ใส่ได้เลยไหมคะ
ค่ะใส่ได้เลยค่ะ
มาค่ะ
ค่ะ
แตกไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้มือหนักมากค่ะ
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ใส่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเค
ส่วนผสมจะมีความหนืดเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ของเหลวนะคะ คนให้ขยายวงออกไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ใส่อีกค่ะ
ไข่สดมากเลยนะคะสังเกตว่าว่าเปลือกไข่เนี่ยจะบางๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ง่ายต่อการแตก
ค่ะ ส่วนผสมเริ่มเหลวขึ้นแล้ว เนี่ยค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะ
สีเหลืองนวล
ค่ะตอนนี้ก็จะมีแป้งน้ำตาลแล้วก็ไข่นะคะต่อไปเราจะเริ่มกันที่ของเหลวก็คือเริ่มที่นมก่อนค่ะ
ๆนม
ค่ะ นะคะอ่าค่ะ
อันนี้ต้องเริ่มตีเร็วขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะหมดหมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ
อุ้ยหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อื้อหืออยากให้ทีวีมีกลิ่น
ค่ะ ส่วนผสมจะเหลวแล้วค่ะคราวนี้ ทั้งหมดจะเข้ากันได้ด้วยของเหลวนะคะ
ค่ะ
อ่าต่อด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ
น้ำเปล่าหมดเลยนะคะ
ค่ะหมดเลยค่ะ
โอเค
ค่ะส่วนผสมที่เราเห็นหนืดๆเมื่อกี้ตอนนี้กลายเป็นของเหลวค่ะ
ค่ะ
และสิ่งสุดท้ายก็คือน้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืชนะคะ โอ้ง่ายมากๆเลยนะคะพูดถึงว่านี่เราก็ทำในบ้านได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าได้แล้วค่ะ เราจะผสมให้เข้ากันส่วนผสมทั้งหมด เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
โอ้โห วันนี้นะคะ
ค่ะ
แบบรู้สึกดีมากๆเลยวันนี้ครูแอมเนี่ยเปิดเผยสูตรที่เป็นเมนูก้นครัวของร้านอบอุ่นเฮ้าส์เลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ เป็นสูตรเดียวกับที่ร้านขายเลยค่ะ
นี่นะ ค่ะอันนี้จะสังเกตว่าเริ่มเข้ากันแล้วนะคะแล้วเราจะจะดูได้ยังไงคะว่าว่าต้องตีขนาดไหนคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็คือแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้เริ่ม
แล้วก็เป็นของเหลวที่เขาต้องเป็นของเหลวอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราจะเอาไปทอดเราไปทอดในกระทะ
ค่ะ เทฟลอน
กระทะเคลือบค่ะใช่ค่ะแล้วก็เอ่อ
ค่ะ
ต้องให้มันเหลวเพราะเราจะต้องทำแป้งบางๆถ้าถ้าแป้งหนืดๆเวลาเราทอดเนี่ยแป้งจะได้แป้งหนา
อ๋อ
อันนี้ของเหลวอันนี้จะทำให้แป้งบางค่ะ
ก็เป็นเคล็ดลับเครปเค้กเนี่ยต้องแป้งบาง
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแป้งบางแล้วก็ทั้งหมดของเขาจะมีประมาณยี่สิบชั้น
โอ้โหต้องยี่สิบชั้นเลยเหรอ
ค่ะ เมื่อได้อันนี้แล้วเราจะนำไปทอดกัน
ค่ะโหนี่หลังจากที่ผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ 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 นี่คือ
ทอดมาแล้ว
ใช่ค่ะนี่คือแป้งเคฟที่เราได้ทอดแล้วจะสังเกตว่าเขาจะมีความบางเนี่ยค่ะพี่แอร์
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เป็นแผ่นบางๆนะคะโอ้เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มนวลมากๆเลยค่ะค่ะ
เป็นแผ่นบางๆค่ะ แล้วก็นุ่มๆค่ะ ค่ะ อ่าเราจะทอดได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าแผ่นนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวความจะลองเริ่มต้นให้ดูว่าเราจะทำยังไงถึงจะประกอบร่างกันให้เป็นเครปเค้กค่ะ
ให้เป็น ค่ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ เริ่มต้นที่แผ่นแรก ส่วนตัวนี้ค่ะ อันนี้คือครีมสดค่ะ
ค่ะ
ครีมที่ทำจากวิปปิ้งครีมค่ะ
โอ้เสน่ห์ของเครปนะคะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเอง
ค่ะ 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 จะหอมนุ่มแล้วก็เบาค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อืมสีขาวนวลๆน่าทานมากเลย
ค่ะแล้วเขาก็จะเย็นๆนะคะแป้งนุ่มๆ
ค่ะ
แล้วมีครีมเย็นๆ หอมๆ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทาให้ทั่วๆค่ะ
ค่ะค่อยๆทา
ค่ะ
ช้าๆแต่ถาดที่เราใช้นี่จะเป็นถาดที่หมุนได้นะคะก็จะสะดวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการทาไม่ต้องเรียบมากใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทำ
ไม่ต้องเรียบมากค่ะ ต้องทับเขาลงไปอีก
กี่ชั้นคะวันนี้ครูแอมคะอันนี้เป็นมาตรฐานไหมคะสำหรับเครป
ยี่สิบค่ะ เอ่อ ค่ะเครปเค้กควรจะยี่สิบชั้นถึงจะอร่อยค่ะ
อืมค่ะ
ถึงจะรสชาติละเมียดละไม
อืมวันนี้ ได้เคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งของเครปเค้กแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ พอทาเรียบก็ทั่วแล้วค่ะ
ยี่สิบชั้นเลยเชียว
แล้วก็จะต่อไปค่ะ ชั้นต่อไปบางๆ
ก็
ค่อยๆลอกเพราะว่าเขาบางมาก
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อโอเคอ๋อพอแปะแล้วก็จะอยู่ติดเลยนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะเพราะเขามี ตัววิปปิ้งครีมอยู่ค่ะ เริ่มต้นที่ชั้นต่อไป
ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อย
ค่ะทำอย่างนี้จนครบแป้งทั้งหมดที่เราทอดมานะคะ
ๆค่ะ
ตัววิปปิ้งครีมก็จะรสชาติไม่หวานจัด เพราะว่าหน้าของเครปเค้กเนี่ยจะมีท็อปปิ้งเป็นซอสค่ะ
ค่ะ
ซอสเขาจะมีรสเข้มข้นอยู่แล้ว
ค่ะของครูแอมทำซอสอะไรบ้างคะ
เวลา ค่ะทางร้านมีซอสสตรอเบอรี่ค่ะกับซอสช็อกโกแลต
ที่ใช้ ค่ะ ค่ะโอ้ยของโปรดทั้งสองอย่างเลยเชียว
ค่ะ ก็จะมีความอร่อยโดดเด่นไปคนละแบบอะค่ะ เรียกว่าลูกค้าตอบรับดีทั้งสองสูตร นี่ค่ะ เราสามารถเคลื่อนเขาได้แต่ต้องเบาๆค่ะ ค่อยๆขยับนิดๆค่ะ
เพราะว่าบางมากๆนะคะถ้าแรงแล้วจะขาด
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราต้องทำทั้งหมด
เป็นที่เรียบร้อย
ยี่สิบชิ้น
ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบ ชั้นนะคะ
ค่ะ
สามสองหนึ่ง
ค่ะ
เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล
นี่ค่ะพี่แอร์ค่ะ ค้่ะ
วเนาะแล้วนี่ก็ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อให้เห็นเนี่ยนะคะชั้น
ค่ะ ความละเอียดของเขาค่ะนี่คือเสน่ห์ของเครปเค้กค่ะ
ค่ะ อื
เป็นชั้นๆ
ม ดูนะคะแต่ละชั้นนี่มีครีมนุ่มๆนะคะแล้วก็มีแป้ง
แทรกด้วยครีมบางๆค่ะ ค่ะ ค่ะ นุ่มๆ
นุ่มๆนะคะ
หอมกลิ่นแบบนุ่มๆอะค่ะ ทานแล้วจะไม่หวานจัด
ค่ะ ค่ะ
อร่อย
แล้วอันนี้เวลาเสิร์ฟ
ค่ะพร้อมกับซอสค่ะ
มันต้องมีซอสนะคะ
วันนี้เราก็มีซอสให้
ค่ะอ่ะเดี๋ยวลองโชว์เลยวันนี้มีซอสอะไรมาบ้าง
ให้นำเสนอค่ะ ค่ะ อันแรกนะคะ ซอสสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสูตร
อันนี้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสช็อกโกแลตค่ะ
อืมค่ะ
นี่ค่ะ เราจะเริ่มต้นที่ซอสสตรอเบอรี่กันเลย เห็นสตรอเบอรี่เป็นลูกเลยค่ะ
อืมน่าทานมาก
ราดลงไปเลย
ๆฉ่ำเยิ้ม
ค่ะนี่
นะคะ
ลูกค้าก็จะขอซอสเพิ่มตลอดแต่ว่าชอบซอสค่ะต้องใส่ให้เขาเยอะๆค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ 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 โอ้ยนึกถึง ได้กลิ่นสตรอเบอรี่เนี่ย
ค่ะแล้วก็ตกแต่งนิดนึง
ออกมาเลยทีเดียวมีตกแต่งนิดนึง
ดูให้เขาสดชื่นนิดนึง
ใบมิ้นท์นะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เอาละค่ะโอ้โหน่าทานมากๆเลยเดี๋ยวเราลองราดซอสช็อกโกแลตอีกสักอันหนึ่งเนาะ
ค่ะได้ค่ะ นี่เป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็จะหอมมากแล้วก็รสชาติไม่หวานเกินไป ค่ะ
นี่นะคะ คนรักช็อกโกแลตเนี่ยต้องไม่พลาดเลยรสนี้ช็อกโกแลตที่นี่เนื้อนวลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วเราจะให้ช็อกโกแลตเยอะฉ่ำคุ้มกับ
ค่ะ
แป้งที่
ค่ะ
พอกับแป้งที่หนาๆเป็นชั้นๆนี่เลยค่ะ
อันนี้อันนี้ท็อปปิ้งใช้อะไรคะท็อปปิ้งข้างบนก็เป็นเชอร์รี่สีแดงนะคะ
ค่ะอันนี้ขอเป็น เชอร์รี่ตัดกับสีช็อกโกแลตค่ะ
ใส่มิ้นท์สักหนึ่งใบโอ้น่ารักมากทีเดียวเอาละค่ะเสร็จแล้วค่ะเมนูก้นครัวของร้านอบอุ่นเฮ้าส์ค่ะ
ใส่มิ้นท์สักหน่อยค่ะโอเคค่ะ ค่ะ
An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wondered where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, we're holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love.
ง่ายไหมน้องแอร์
ง่ายมากๆ สามารถทำเองได้ที่บ้าน
อืม
แล้วก็ส่วนผสมไม่มีอะไรเยอะ
อื
ค่ะ
ม
เลยแล้วก็
หาได้ง่าย
ค่ะนะคะ
อุปกรณ์ก็เรียบง่ายค่ะ
อืมแต่มันยากตรงต้องทำยี่สิบชั้นเนี่ยค่ะ
ๆค่ะ
โอ้ไม่ยากไม่ยาก
มันไม่ยากแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงเมื่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเสร็จแล้วหาคนนวด
ไม่ยากยังไม่ได้ทำต้องบอกว่าไม่ยากค่ะ
นะเพราะว่าเวลาทำไปเราก็คงจะแอบชิมครีมไปเรื่อยๆก็คงจะแบบ
ค่ะ
ไม่ไหวแน่แต่ว่าอื้อหือหน้าตานี้น้องแอร์ก็บอกเลยนะว่าพี่พึ่งต้องมา
ใช่อันนี้เป็นหนึ่งในเมนูโปรดของแอร์เลยสำหรับที่นี่นะคะเรียกว่าอะไรคะครูแอมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้อบอุ่นฮันนี่โทสค่ะเป็นชื่อของร้านเลยค่ะเพราะว่า
เป็นไงคะ
อันนี้ต้องอบให้อุ่นแล้วมาเสิร์ฟ
หอมมากเลยอ่ะ
ค่ะนะคะโอ้โหเบเกอรี่ที่นี่มีเสน่ห์มากๆค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะนะคะก็อันนี้อีกหนึ่งจานก็คงจะ
ค่ะ
ค่ะ
อิ่มแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหก็ต้องบอกว่านอกจากเอ่อหน้าตาของเค้กเมื่อกี้เนี่ยที่ทำเป็นเค้กชั้นๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วมาเจออันนี้นะโอ้วันนี้ทั้งวัน
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
อิ่มแน่นอนน้องแอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้ครูแอมบอกนิดนึงค่ะว่าร้านอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะร้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มปิโตรนัสนะคะ
ค่ะ
อ่าฝั่งเดียวกับโลตัสจากโลตัสมาประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
ค่ะ
ชิดซ้ายเลยค่ะ
ค่ะนะคะ
จะเห็นป้ายร้านอบอุ่นเฮ้าส์อยู่ด้านบนค่ะ
อือหือนะคะก็จัดเป็นสวนเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเข้ามาเนี่ยนอกจากบรรยากาศของความน่ารักข้างนอกมาเจอบรรยากาศของพนักงานในร้านรวมมาถึงเจ้าของร้านเนี่ยทำให้เรารู้สึกเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อบอุ่นเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าบางคนอยากสั่งเบเกอรี่อยากโทรมาจองล่วงหน้าโทรนัดมาที่เบอร์อะไรคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะศูนย์แปดสามเจ็ดเจ็ดสี่ห้าศูนย์ศูนย์สองค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะร้านไม่มีวันหยุดนะคะแล้วก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดราชการด้วยไม่มีพักร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะได้ทุกวันเลยแอร์เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอยากเพิ่มความสุขอยากเพิ่มความอบอุ่นในหัวใจก็ต้องที่
ค่ะ ค่ะ
อบอุ่นเฮา
อบอุ่นเฮาส์
ค่ะ
ส์นะคะเอาละเดี๋ยวละลายเนาะวันนี้ต้องขอ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแอมมากๆเลย
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่
นะคะ
ะ
แอร์ค่ะ
เอาชิมพร้อมๆกันนะคะอ่ะแอร์
ค่ะ
ค่ะ
อยากได้อะไร
อยากได้ทุกอย่างอ้าวนี่
เอาอยากได้ทุกอย่างเดี๋ยวเราจัดการให้เราจัดการให้นี่
ชิมก่อนเลย